กังวลใจต่อการเปิดประเทศของจีนในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนจากการใช้มาตรการคุมเข้มของหลายประเทศทั่วโลกนะครับรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบนี้ครับมาเริ่มต้นกับสหรัฐแคนาดาอังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีสเปนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียและอินเดียสิบประเทศนี้เริ่มขยับตัวตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับและทั้งสิบประเทศมีคำสั่งให้นักเดินทางจากจีนต้องแสดงผลตรวจแบบ พี ซี อาร์ หรือ เอ ที เค เป็นลบตั้งแต่ สี่สิบแปด ชั่วโมงถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนที่จะออกเดินทาง มาเลเซียใกล้บ้านเราหน่อยครับเริ่มวัดอุณหภูมิผู้เดินทางเข้าประเทศทุกคนและตรวจน้ำเสียบนเครื่องบินจากจีนเพื่อนำไปวิเคราะห์หาเชื้อสายพันธุ์ใหม่ ส่วนโมร็อกโกทางตอนเหนือของทวีปแอฟริการะงับการเข้าเมืองของนักเดินทางจากจีนทุกสัญชาติตั้งแต่เมื่อวานนี้เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะครับในบ้านเรานายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เตรียมเสนอมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนโดยยึดหลักปฏิบัติเท่าเทียมกันทุกชาติและเป็นไปตามมาตรฐานทางวิชาการนะครับพร้อมทั้ง เตรียมความพร้อมจะเฝ้าระวังเชื้อไวรัสกลายพันธุ์ในน้ำเสียจากเครื่องบินผู้ที่เดินทางก็จะต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อยสองเข็มและมีประกันสุขภาพครอบคลุมการรักษาโควิด สิบเก้า แล้วก็เตรียมเสนอมาตรการชุดนี้ในวันพรุ่งนี้ในการประชุมร่วมระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงคมนาคมด้วยครับ สาเหตุที่ทำให้หลายประเทศต้องยกระดับมาตรการเฝ้าระวังแบบนี้เนื่องจากข้อมูลโควิด สิบเก้า ของจีนถูกมองว่าขาดความน่าเชื่อถือนะครับหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อจากรายวันเป็นรายเดือนและปรับวิธีการนับจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เน้นไปที่คนที่มีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจเท่านั้น ข้อมูลจากทางการจีนรายงานผู้ติดเชื้อต่ำกว่า ห้าพัน คนต่อวันในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าผู้ติดเชื้อน่าจะสูงกว่า สอง ล้านคนต่อวัน ดร.อนันต์จงแก้ววัฒนานักไวรัสวิทยาจากไบโอเทค สวทช.ประเมินสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศจีน
สายพันธุ์ที่ระบาดอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่เป็นสายพันธุ์ที่หนีภูมิคุ้มกันได้ดี เมื่อเปรียบเทียบกับสายพันธุ์ที่อยู่ในโลกตะวันตกตอนนี้นะครับพอแต่ประเทศจีนเนี่ยมีคนติดเชื้อค่อนข้างเยอะเป็นเพราะว่าคนจีนเองเนี่ยได้รับวัคซีน ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าวัคซีนในโลกตะวันตกเพราะฉะนั้นภูมิภูมิคุ้มกันของประชากรในจีนเนี่ยจะเป็นภูมิคุ้มกันที่ ไม่ได้มีความสามารถในการที่จะต้านเชื้อนักเพราะฉะนั้นไวรัสตัวที่ไม่ค่อยเก่ง ตัวที่เป็นสายพันธุ์เก่าเนี่ยก็ยังคงมีความมีประสิทธิภาพในการแพร่กระจายเชื้อในประชากรจีนได้อยู่เหมือนเรามีภูมิคุ้มกันที่ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นแรงผลักดันที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในเชิงที่ตัวเองหนีภูมิคุ้มกันมากขึ้นในประเทศจีนเนี่ยจะน้อยกว่าในโลกตะวันตก
แม้ว่าสายพันธุ์โควิด สิบเก้า ในโลกตะวันตกและจีนยังเป็นสายพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าการติดเชื้อในประชากรหลายล้านคนก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลนะครับ เนื่องจากการปล่อยให้ประชาชนจำนวนมากติดเชื้อเป็นเวลานานๆ อาจจะเปิดโอกาสไปสู่การกลายพันธุ์ของเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ได้ครับ